สวัสดีค่ะแก๊ง วันนี้เราจะมาจัดอันดับ 25 เซ็นเตอร์แบ็กโคตรเทพ 2025 บางคนคือระดับกำแพงเมืองจีน บางคนคือบังเกอร์นิวเคลียร์ แค่เห็นชื่อก็ขนลุกแล้ว เอาล่ะ ไม่ต้องรอ ไปเริ่มกันเลย อันดับ 25 โรนัล อาราโค บาร์เซโลนา เปิดมาก็อาราโคเลยจ้า สูง ยาว เข่าดี เล่นทีคู่แข่งสะดุ้ง โหม่งแม่งคือโคตรโหด แต่ปัญหาคือเจ็บบ่อยเกิน บาร์ซ่าเลยต้องลุ้นให้พี่แกฟิตตลอด อันดับ 24 อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เรอัลมาดริด พี่รูดิเกอร์คนบ้าแห่งเบอร์ลิน ตัวนี้คือไม่กลัวใคร หน้ายังโหด แต่จริง ๆ ใจดีนะ แค่เวลาเล่นนี่แม่งเหมือนกำลังจะฆ่าคู่แข่ง อันดับ 23 คาลิดู คูลิบาลี อัลฮิลาล แม้จะย้ายไปลีกซาอุ แต่พี่แกยังติดลิสต์อยู่ คูลิบาลีคือกำแพงเดินได้ บอลกลางอากาศไม่ต้องพูดถึง ตัวใหญ่เป็นรถถัง วิ่งชนคือสลบ อันดับ 22 ราฟาเอล วาราน แมนยูไนเต็ด วารานถึงจะโรยๆ แต่ประสบการณ์ยังล้น เล่นบอลอ่านเกมเฉียบ แต่แฟนผีบางทีก็หงุดหงิด เจ็บทีไรคือช็อกทั้งโอลด์ทราฟอร์ด อันดับ 21 นิโค ชลอตเตอร์เบก ดอร์ทมุนด์ เด็กเยอรมันที่มาแรง เล่นบอลใจถึง กล้าสกัด กล้าอ่านเกม บางทีดันไปยืนสูงเกิน แต่ยังเอาตัวรอดได้ อันดับ 20 ไดโย อุปาเมคาโน บาเยิร์นมิวนิก อุปาเมคาโนคือหุ่นนักกล้าม วิ่งไวมาก แต่บางทีสมองเหมือนลืมอยู่บ้าน ทำพลาดโง่ๆจนแฟนเสือใต้ปวดหัว แต่วันไหนเข้าฟอร์มคือเทพเลย อันดับ 19 เพรสเนล คิมเพมเบ้ ปารีสแซงต์แชร์แมง สายแข็ง สายเท่ มีสไตล์เล่นโหดๆห้าวๆ แต่บาดเจ็บเล่นงานบ่อยจนแฟน PSG รอคัมแบ็กแทบขาดใจ อันดับ 18 ลิซันโดร มาร์ติเนส แมนยูไนเต็ด ไอตัวเตี้ยนักเลง มาร์ติเนสถึงจะสูงไม่เยอะ แต่แม่งใจใหญ่เกินตัว วิ่งชน วิ่งกัด วิ่งดุ ไม่กลัวใครเลย สายบู๊ตัวจริง อันดับ 17 มาทิส เดลิก บาเยิร์นมิวนิก เคยถูกยกให้เป็นอนาคตวงการกองหลัง ตอนนี้ยังดีอยู่ แค่บางทีไม่พีคเท่าที่คาด แต่บาเยิร์นก็ยังฝากชีวิตไว้ได้ อันดับ 16 เบรเมอร์ จูเวนตุส กองหลังเลือดบราซิลที่โหม่งเก่ง เล่นดักเก่ง โหม่งทีลูกแทบแตก ยืนเช็คไลน์โอเคเลย อันดับ 15 คริสเตียน โรเมโร สเปอร์ โรเมโร สายโหด สายดิบ แม่งเข้าแรงทุกจังหวะ เล่นเอาคู่แข่งเสียวขาสั่น แต่แฟนไก่รักมาก เพราะใจถึงจริง ๆ อันดับ 14 ไอเมริก ลาพอร์ต อัลนาเซอร์ ลาพอร์ตนี่คือโคตรคุณภาพ ถึงย้ายไปซาอุแต่คลาสบอลยังอยู่ครบ เล่นบอลนิ่ง อ่านเกมฉลาด สายเนียบตัวจริง อันดับ 13 มิลาน ชครีเนีย ปารีสแซงต์แชร์แมง โหม่งเป็นโหม่ง ตัดเกมเป็นตัด ไม่มีคำว่ากลัว แข็งแกร่งเป็นแท่งหิน PSG เลือกใช้ไม่ผิด อันดับ 12 จูคุนเด บาร์เซโลนา กองหลังตัวเล็กแต่เร็วปรุดปราด ดักบอลไว ยืนตำแหน่งดี ที่บาร์ซ่าเรียกใช้ตลอดเพราะมันขยันบ้าๆ อันดับ 11 ฟิคาโย โทมอรี เอซีมิลาน โทมอรีเด็กอังกฤษที่ไปแจ้งเกิดในอิตาลี วิ่งไว จังหวะอ่านเกมเฉียบ มิลานรักตายเลย หาท็อป 10 ตัวท็อปแม่งโคตรโหด อันดับ 10 อิบราฮิมา โคนาเต้ ลิเวอร์พูล โคนาเต้ยักษ์ใหญ่แห่งแอนฟิลด์ แม่งเร็วเป็นบ้า ยืนคู่วีดีนี่คือกำแพงลิเวอร์พูลเลย อันดับ 9 รูเบน ดิอาส แมนซิตี้ ดิอาสคือกัปตันทีมที่ไม่เป็นทางการของซิตี้ แม่งนิ่ง มีออร่า คู่แข่งเจอแล้วมีกำแพงขวางหน้า อันดับ 8 เอเดอร์ มิลิเตา เรอัลมาดริด มิลิเตาฟอร์มแม่งเสถียรโคตร
เล่นบอลง่ายแต่แน่น โคตรน่าเชื่อถือเวลายืนหลังบ้านราชัน อันดับ 7 เปา ทอร์เรส แอสตันวิลล่า เปา ทอร์เรสกลายเป็นกองหลังเนื้อหอม ยืนบอลดี เล่นบอลฉลาด คอยซัพพอร์ตวิลล่าได้เนียน อันดับ 6 คิมมินเจ บาเยิร์นมิวนิกกำแพงเกาหลีใต้ คิมมินเจ คือตัวปิดทองหลังพระ ยืนอ่านเกมแม่งเฉียบ ขยับน้อยแต่โคตรมีผล อันดับ 5 วิลเลียม ซาลิบา อาร์เซนอล โอ้ย ตัวนี้คือรักมาก ซาลิบาโคตรนิ่ง เล่นโคตรเท่ จัดการกองหน้าได้เรียบ สายคูลตัวจริง อันดับ 4 เวอร์จิล วานไดค์ลิเวอร์พูลแม้อายุเยอะขึ้นแต่ยังแม่งคือพี่ใหญ่ในเกมรับ ยืนหล่อเป็นโมเดล ยกขาขวางคือบอลหายทันที อันดับ 3 จอสโก วาเดียลแมนซิตี้ เด็กโครแอตสุดโหด เล่นทั้งแบ็คทั้งเซนเตอร์ได้หมด แถมแม่งหน้าหล่ออีกนะ โหดจริงหล่อจริง อันดับ 2 เดวิด อาลาบา เรอัลมาดริด อาลาบาตัวสารพัดประโยชน์ เล่นได้ทั้งกลาง ทั้งหลัง แต่ยืนเซนเตอร์นี่แม่งโคตรเนียน ราชันฝากใจได้เลย และแชมป์ของเรา มาคินยอส กัปตัน PSG ที่โคตรนิ่ง ประสบการณ์เพียบ เล่นบอลฉลาด อ่านเกมเทพ ยืนแม่งเหมือนบอสใหญ่กำกับทุกคน เป็นไงกันบ้างแก๊ง 25-1 เซ็นเตอร์แบ็กโคตรเทพ 2025-2026 บอกเลยบางคนคือกำแพง บางคนคือระเบิดเวลา แต่รวมๆคือโคตรมัน ใครคือของโปรดของแก๊ง คอมเมนต์ไว้เลยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ